สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเจอกันใน LumaFusion เป็นตอนที่สองละ ก็เป็นแอปที่พงใช้สอนตัดต่อเนาะ ในวิดีโอแรกเนี่ยพงสอนไปว่าเราจะดึงตัว footage มาใช้ยังไงใช่ไหมครับ แต่ว่าพงยังติดไว้ในเรื่องของการดึงไฟล์เสียงมาใช้ จริงๆมันก็ทำคล้ายๆกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาย้อนกันนิดนึงละกัน เผื่อว่าใครที่มีหลายโปรเจกต์หลายวิดีโอที่กำลังจะอยากตัดอยู่ ก็ให้กดปุ่มซ้ายมือล่างสุดนะครับ แล้วตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีโปรเจกต์โผล่ขึ้นมาหลายๆโปรเจกต์ละอ่าตอนนี้พงเลือก Luma Online นะครับ เพราะว่าเราจะมาทำกันต่อจากเมื่อวาน ทีนี้ตอนที่แล้วพงสอนไปว่า ถ้าเกิดเราจะเอา footage ลงมาเนี่ย ให้เราจิ้มที่ footage สักอันหนึ่ง แล้วเราก็ลาก footage อันนั้นลงมาใช่ไหมครับ ทีนี้ปัญหาก็คือเวลาเราอัดไฟล์วิดีโอเข้ามาครับ มันก็จะมีทั้งภาพทั้งเสียงปนกันมา แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเสียงในวิดีโอมันดังไป หรือว่าเราไม่อยากจะได้เสียงในวิดีโอนั้นเราจะทำยังไงใช่ไหมครับ ให้เรา double click ที่ตัว footage อันนั้น มันจะเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เราเอาไว้จัดการทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงหรือว่าเรื่องการ crop ภาพ ลองดูที่เมนูล่างสุดเลยนะครับ ของด้านฝั่งซ้ายมือนะ ตอนนี้ของพงจะอยู่ที่ Audio แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ด้านซ้ายสุดตัวนี้ก็จะเป็นตัว Frame and Fit ตัว Frame and Fit เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวพงค่อยสอนใน อี พี หน้าละกัน ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดพงลองกดที่ cropping แล้วพงเลื่อน left อ่า มันก็จะเป็นการ crop ภาพจากด้านซ้ายใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดเราเลือก crop จากด้าน top เข้ามา ภาพมันก็จะถูก crop จากด้านบนใช่ไหมโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวไว้ดูกันในคราวหน้าแล้วกันครับ ในคำสั่งต่อมาด้านล่างก็จะเป็น speed and reverse ในส่วนของ speed ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วมันควรจะต้องอธิบายคู่กับการตั้งค่าของกล้องในเรื่อง speed shutter เพราะฉะนั้นเรื่อง speed shutter ตรงนี้กับตัวปรับ speed ปรับ slow ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายแยกออกมาอีกตอนหนึ่งเนาะ ตรงนี้เรามาดูกันแค่ตัว reverse ก่อนละกัน ถ้าเกิดว่าเรา play แบบปกติเนี่ย เราก็จะเห็นว่าประตูของรถไฟฟ้าเนี่ยมันกำลังปิดใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพงไปคลิกที่ reverse หนึ่งที รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัว iPad เนี่ยมันจะทำการกลับด้านคลิปของเราให้ อ่า ตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราลอง play ดูเนี่ย มันจะไม่ใช่เวลาที่ประตูรถไฟฟ้าปิดละ มันจะกลายเป็นประตูรถไฟฟ้าเปิดแทน เพราะว่าตรงนี้ครับ ตัวแอปจะไปทำการเล่นย้อนหลังวิดีโอให้เราแทน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะแก้ไขกลับไปเราก็แค่กดที่ reverse อีกทีหนึ่ง โอเคครับ ตรงนี้เราจบกันที่ speed and reverse ไว้ก่อนเนาะ เรามาดูกันในคำสั่งต่อไปก็คือตัว audio กันบ้าง ตัว audio เนี่ยเราไปดูด้านขวามือนะครับ มันจะมีรูปแบบด้านบนเนี่ยให้เราเลือกปรับหลายอย่างเลย แต่ว่าในส่วนข้างบนตรงนี้ครับ มันอาจจะเป็นอะไรที่เหมาะกับคนที่ต้องทำงานละเอียดมากๆ เอาเป็นว่าตอนนี้เราลองมาปรับที่ volume กันอย่างเดียวก่อนดีกว่า ตัว volume ตรงนี้ครับ มันก็จะปรับลดเพิ่มได้ง่ายมาก ถ้าเกิดเราลดลงมาเนี่ย ก็จะเป็นหน่วยเดซิเบล เพิ่มขึ้นก็เป็นหน่วยเดซิเบลเหมือนกันครับ ทีนี้มันจะมีความสัมพันธ์กับกราฟเสียงด้านนอกอยู่นิดหน่อย อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมขอย้อนกลับออกไปด้านนอกก่อนแล้วกันนะครับ ใน footage อันเนี้ยอันเดิมที่เมื่อกี้เรากำลังจะไปปรับเสียงใช่ไหมครับ เรามาลองกด play ดูครับ และดูกราฟเสียงด้านซ้ายมือสุดนะ ตรงนี้จะเห็นกราฟเสียงสีเขียววิ่งขึ้นมา แล้วตอนใกล้ๆจบเมื่อกี้ครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่วิ่งไปถึงสีเหลือง แล้วก็วิ่งไปถึงสีแดงเลย อ่า น่าจะเป็นช่วงนี้เพราะว่ากราฟเสียงมันสูงมาก เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีกราฟเสียงวิ่งไปสีเหลืองแล้วก็สีแดง ถ้าเกิดว่าเอาคุณภาพเสียงที่ยังอยู่ในระดับปกติเนี่ย มันควรจะอยู่ในระดับสีเขียว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นระดับสีเหลืองหรือระดับสีแดงเนี่ย เสียงมันจะแตกละ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดการที่เสียงจะขึ้นไปตรงที่สีเหลืองสักพักหนึ่งมันก็ยังโอเคอยู่นะ ขึ้นไปสีแดงแบบแป๊บหนึ่งเล็กๆ มันก็ยังโอเค แต่ถ้าเกิดขึ้นไปเยอะๆเนี่ย คนที่ฟังเสียงจากวิดีโอของเราก็จะรู้เลยว่าเสียงมันแตก ยังไงตรงนี้เวลาที่เราตัดต่อวิดีโอก็อยากจะให้ใช้หูฟังหรือว่าใช้ลำโพงดีๆมอนิเตอร์เสียงเอาก็ได้ครับ ถ้าจะให้พงแนะนำตัวหูฟังหรือว่าลำโพงสำหรับใช้มอนิเตอร์เสียงเนี่ย พงขอแนะนำตัวหูฟังเป็น Audio Technica เอ็ม สี่สิบ แล้วกันครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะให้ฟังเพลงดูหนังสนุกขึ้นอีกนิด อาจจะขยับงบไปดู เอ็ม ห้าสิบ ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงความมอนิเตอร์จริงๆแล้ว เอ็ม สี่สิบ เนี่ยให้ความเป็นมอนิเตอร์ที่เยอะกว่า ส่วนลำโพงพงขอแนะนำตัวที่พงใช้แล้วกันครับ เป็น เจ บี แอล One Series หนึ่งศูนย์สี่ บี ที หรือถ้าเกิดใครอยากจะซื้อตัวไม่ บี ที ก็ได้นะ ทั้งคู่ใช้ได้เหมือนกัน ตัวไม่ บี ที ก็หมายความว่า One Series หนึ่งศูนย์สี่ รุ่นธรรมดาเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นสีดำ ส่วนรุ่น บี ที ที่เมืองไทยจะขายแต่สีขาว ก็ลองเลือกเอาดูตามงบประมาณตามความชอบละกัน ตัว หนึ่งศูนย์สี่ สีดำกับสีขาวเนี่ย ตัว บี ที ที่เป็นสีขาวนะครับ เสียงดีกว่าตัวสีดำ คุณภาพดีกว่านิดหน่อย แล้วก็มีฟังก์ชันบลูทูธเพิ่มเข้ามา แต่ว่าตัวบลูทูธเนี่ยมันเอามาตัดต่อวิดีโอไม่ได้ เพราะว่าการใช้บลูทูธเชื่อมต่อกับอุปกรณ์พวกนี้ครับ มันจะมี latency อยู่ ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือมันจะมีความหน่วงในการทำงานอยู่ เวลาเราเล่นวิดีโอไปแล้วเนี่ย มันจะมีความหน่วงนิดนึงเสียงถึงจะตามมา เพราะฉะนั้นมันจะเอามาตัดต่อไม่ได้ เราจะเห็นเสียงไม่ตรงกับปาก ก็ต้องใช้การเสียบสายเอาอย่างเดียว ไม่ว่าจะทั้งหูฟังหรือว่าจะทั้งลำโพงเลย ก็มีผลเหมือนกันทั้งคู่นะครับตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปต่อกันที่แอปพลิเคชัน LumaFusion ดีกว่า โอเคครับ ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อกี้ครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเห็นกราฟเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปที่สีเขียวกับสีแดง เรามาดูกันครับว่าเราจะจัดการตรงนี้ยังไง วิธีแรกก็คือให้เราลด volume ลงมาครับ อ่ะ สมมุติพงลดลงมาสัก ห้า เดซิเบลแล้วกัน เกือบๆ ห้า เดซิเบล อ่ะ แล้วเรามาดูว่ามันยังแตกอีกไหม โอเค มันขึ้นไปสีเหลืองแป๊บหนึ่ง อย่างเงี้ยก็เรียกว่ามันโอเคละ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปรับระดับเสียงให้มันเป็นแค่บางช่วงเนี่ย อันนี้อาจจะต้องขยันทำนิดนึงละกัน เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าจะทำยังไงกับมันได้บ้าง เรามาดูที่กราฟเสียงเนาะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเห็นกราฟเสียงเนี่ยมันกระโดดขึ้นมา อ่ะ ผมลองปรับไปที่ศูนย์เดซิเบลเหมือนเดิม ทีนี้ช่วงที่กราฟที่เสียงมันกระโดดขึ้นมา มันจะเป็นช่วงประมาณนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะกดเสียงช่วงนี้ลง แค่ช่วงนี้นะ เราลองดูที่ด้านซ้ายมือมันจะมีคำว่า volume แล้วก็มีเครื่องหมายบวก อ่ะ ผมกดบวกเข้าไปใช่ไหมครับ ทีนี้ ผมก็เลื่อนตรงนี้เข้าไป แล้วผมก็กดบวกเข้าไปอีกทีหนึ่ง อ่ะ ทีนี้พงลองกด volume ลง จะเห็นใช่ไหมครับว่ากราฟเสียงด้านล่างเนี่ยมันจะวิ่งมาตรงๆ จนถึงช่วงที่กราฟเสียงมันขยายออก แล้วเราก็จะกดเส้นลงไป ทีเนี้ยถ้าเราทำแบบนี้ครับ กราฟเสียงมันจะถูกกดก็จริงแต่ว่าเสียงช่วงหลังมันจะเบา แล้วถ้าเกิดเราอยากจะให้เสียงมันเบาแค่ช่วงกราฟที่มันขยายเนี่ย เราก็จะต้องทำอีกแบบหนึ่ง อันนี้พงลบทั้งสองฝั่งออกไปก่อนละกันเนาะ อ่า วิธีลบก็คือให้ไป tap ที่ตัวจุดที่เรา mark เอาไว้แล้วเราก็กดเครื่องหมายกากบาททิ้ง อ่ะอันนี้พง mark เอาไว้หนึ่งจุด โอเค ตรงนี้พง mark ไว้อีกทีหนึ่ง ตอนที่จบคลื่นช่วงที่มันขยาย พง mark อีกทีหนึ่ง แล้วพงก็ไปอีกช่วงหนึ่งเนาะ แล้วก็ mark ไว้อีกทีหนึ่ง ทีนี้ช่วงที่เรา mark ไว้อะครับ ตอนนี้เราจะมีคู่นอกกับคู่ในใช่ไหม ตรงคู่ในเนี่ยให้เรากดลงไปได้เลย กดลงไปสัก ลบหกก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ลบห้ามันยังเหลืองๆอยู่ใช่ไหมครับทีนี้เราก็เลื่อนไปตรงที่เรา mark อีกอันหนึ่ง เราก็เลื่อนไปที่ลบหก อ่า ถ้าลบเจ็ดอาจจะเยอะไปก็ลบห้าลบหกประมาณนี้ ทีนี้เห็นไหมครับว่ากราฟช่วงแรกที่วิ่งมาเนี่ยมันจะวิ่งตรง พอมาจนถึงจุดที่เรา mark จุดที่สองไว้เนี่ย กราฟมันก็จะวิ่งตกลงมา แล้วพอวิ่งไปถึงจุดที่สามเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงที่เรากดเสียงลงมา สุดท้ายถึงจุดที่สี่กราฟเสียงมันจะเด้งขึ้น แล้วมันก็จะวิ่งด้วย volume เท่าเดิมไปตลอด อ่า เดี๋ยวเราลองกลับไปดูด้านนอกกันว่าเสียงของเราที่กดมาแล้วเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับ ตรงนี้กราฟเสียงที่เรากดลงมาเนี่ย มันก็จะถูกกดลงมาแบบนี้ แล้วมันก็จะเด้งกลับไปเท่าเก่า โอเค มาดูกันเลย ทีนี้ตรงสีเขียวเนี่ย เห็นไหมครับว่า ตอนที่เรากดเนี่ย มันก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่นิดๆ ถ้าเราอยากจะให้เป็นสีเขียว แล้วก็กลับไปแก้ไขโดยการกดมันลงไปเพิ่มใหม่ ลากกลับไปที่ตัวจุดที่เรา mark ไว้ด้านในละกัน อ่า ผมกดลงไปสักลบเก้าเลย ตรงนี้ก็กดไปที่ลบสิบแบบนี้ ลบเก้า ลบสิบ ประมาณนี้ จริงๆ ตรงนี้ครับ มันต้องลองฟังเอาเองนะ แล้วถ้าเกิดเสียงมันไม่ smooth อะเราอาจจะต้องลองปรับใหม่อีกทีนึง อย่าไปเชื่อตัวกราฟสีเหลืองสีเขียวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เชื่อหูตัวเองด้วย แต่ทีนี้ถ้าเกิดจะให้ผม export เสียงตรงนี้ไปให้เพื่อนๆฟังด้วยว่ามัน smooth หรือไม่ smooth เนี่ย มันก็จะเสียเวลาไป แล้วก็จริงๆยอมรับเลยว่าขี้เกียจ <laughs> แล้วก็จริงๆมันมีเหตุผลในเรื่องของการฟังเสียงด้วย ผมไม่รู้ว่าอุปกรณ์ที่เพื่อนๆใช้ส่วนใหญ่อะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยครับ ตัวคุณภาพของลำโพงโทรศัพท์เนี่ยมันอาจจะไม่ดีพอที่จะได้ยินว่ามัน smooth หรือไม่ smooth อะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเสียงตรงนี้ผมอาจจะต้องรบกวนเพื่อนๆเนี่ยลองฟังแล้วก็ลองปรับกันเอง อย่างแรกเลยคือดูกราฟส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือเชื่อหูตัวเอง ทีนี้เรามาลองดูกันอีกทีครับว่าถ้าเกิดเราปรับไปที่ลบเก้าลบสิบแล้วเนี่ยกราฟมันยังเด้งไปที่สีเหลืองอยู่หรือเปล่า อ่าตรงนี้มันขึ้นไปสีเหลืองนิดเดียว พงก็ถือว่าอ่ะพงยอมรับได้ละ แต่อย่างที่บอกครับว่าตรงนี้มันต้องไปลองเล่นเอง ถ้าเกิดว่าช่วงที่เสียงมันลดลงเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วเรารู้สึกว่าเสียงมันกระโดดเร็วไปเนี่ย เราอาจจะต้องย้ายจุดเนี้ยไปอยู่ที่จุดอื่นแทน อ่ะ ตรงนี้พงลองมา mark ตรงนี้แทนนะครับ แล้วเราลองเอาตรงนี้ออก เห็นไหมครับว่าตรงนี้เสียงมันจะค่อยๆลดลง จากจุดนี้ใช่ไหมเสียงมันจะค่อยๆลดลง มันก็อาจจะเป็นการดูเนียนกว่าอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มันแล้วแต่ว่าเสียงที่เราอัดมาจากแต่ละ footage เสียงที่เราต้องการจะให้คนที่มาดูวิดีโอเราได้ยินเป็นแบบไหน ตรงนี้ต้องลองปรับเอาเองเนาะว่าเราอยากได้อารมณ์แบบไหน อยากให้เขาได้ยินแบบไหน ทีนี้ตรงนี้เราปรับเป็นกันแล้วเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอเคลียร์ทิ้งหมดเลยแล้วกันครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูอันหลัก ทีนี้สมมุติว่า footage เนี้ยพงอยากให้ได้ยินเสียงตรงนี้เป็นเสียงเบาๆ แล้วเอาเพลงมาใส่แทนให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยได้ยินเสียงเพลงเหมือนกับเรากำลังเดินทางออกไป แล้วก็ให้เขาได้ยินเสียงเพลงเนี่ยดังหน่อย ให้มันเป็นเพลงที่สนุกสนุกนิดนึงอะไรเงี้ยครับ โอเค พงกดมาสักลบสิบเจ็ดละกัน ทีนี้ตัวกราฟเสียงเนี่ยมันก็จะขึ้นสีเขียวแบบเบาๆละ มาลองดูกันต่อ ทีนี้ตรงเนี้ยครับเราเรียกว่า A roll ถ้าเกิดว่าเรามี insert หรือมีอะไรที่ใส่ขึ้นไปอีกเนี่ยเราเรียกว่า B roll อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเอาอันเนี้ยครับ อ่า มาใส่ข้างบน ไอตัวข้างบนตรงนี้แหละ เราเรียกว่า B roll แต่ตัว A roll เนี่ยมันก็คือตัวหลักที่อยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่สนใจ B roll แล้วกัน เราเอา B roll ออกไป เราลองใส่เสียงดีกว่าครับ เวลาใส่เสียงเนี่ยมันก็จะใส่ลงไปด้านล่าง ลากเสียงลงมาอ่ะทีนี้ตัวเสียงเนี่ยถ้าเราไม่มีใน Import ตัวนี้นะ ให้เรากดเลือกที่ Apple Music หรือไฟล์ก็ได้ แล้วไปดูว่าไฟล์เสียงของเราที่เราจะเอามาใช้เนี่ยมันอยู่ในไหน แล้วเราก็ไปลากลงมาใส่ ทีนี้ถ้าเกิดพงเอาจาก Apple Music เนี่ยอ่ะอันนี้ครับพงอยากใส่เพลง Funky Flashback ละกัน พงก็ลากลงมา หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีเพลงอื่นใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถเอามาใส่ได้นะ ทีนี้ด้านซ้ายบนเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นการจัดการตัวไฟล์ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์ที่มันลึกแล้ว แล้วเราอยากจะย้อนกลับไปทำยังไง ลองดูด้านบนสุดแล้วกันนะครับ ตรงนี้มันจะมี Test เอ เอ็น ซี แล้วก็มี Playlist แล้วก็มี Music ใช่ไหม ถ้าเราอยากจะย้อนกลับไปที่ Playlist ให้เรากดที่ Playlist แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะย้อนกลับไปที่ Music ก็ให้กดที่ Music โอเคครับ ตอนนี้เราช่างมัน เราถือว่าเราจะปรับแค่นี้เลยแล้วกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองกด play เนี่ย เราจะเห็นว่าเสียงเพลงที่เราเอามาใส่เนี่ย มันก็ยังค่อนข้างดังอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องการที่จะลดเสียงเพลงตรงนี้ เราก็ double tap เข้าไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราก็ไปลาก volume เนี่ยลดลงมา เราก็อยากได้สักประมาณนี้ละกัน เพราะว่าเราอยากให้เสียงเพลงตัวนี้มันเด่นหน่อย เรากลับมาดู อ่ะ แล้วเราก็ลองเล่นฟังดูครับ อ่ะ มันก็ยังขึ้นไปเหลืองๆบ้างใช่ไหม เราก็ลองปรับดูอีกทีละกัน ลบเจ็ดไม่ได้ เอาสักลบสิบสอง โอเค อันนี้เห็นไหมครับว่ามันไม่ขึ้นไปสีเหลืองแล้ว หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะกดลงมาอีกก็ลองทำได้ดูนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเช็คว่าเสียงข้างล่างที่เราใส่มาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง หรือว่าเสียงที่มาใส่มาจากฟุตไหนเป็นยังไงบ้างเนี่ย เราสามารถกด mute ตรงนี้ได้ครับ อ่ะ ถ้าเกิดเรากด mute ตรงนี้เนี่ย เสียงที่เล่นเนี่ยมันจะมีแต่ไฟล์เสียงเพลงด้านล่างใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาอันนี้ให้เล่น หมายความว่าเอา footage ที่เป็นเสียงจากตัว footage สีฟ้าๆเนี่ยเล่นนะ แล้วเราไม่อยากฟังเสียงเพลง ให้เรากดตรงนี้ อ่า มันก็จะเป็นการ mute เพลงไป ลองดูกราฟเสียงนะครับ เห็นไหมครับ กราฟเสียงด้านซ้ายเนี่ย ตัวไฟล์เสียงจาก footage เนี่ย มันก็จะเบากว่า ทีนี้เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เสียงเพลงด้านบน มันก็กำลังดีแล้ว แต่ว่าเสียงด้านล่างมันดังไป เราก็ค่อยไปแก้ไขอีกทีนึงครับ ให้ double tap ที่ตัว footage เรา แล้วก็กดลงไป เอาสักลบยี่สิบเลย อ่ะ ทีนี้เหมือนเดิมครับ เรากดอันนี้ให้มันเด้งออกมาใช่ไหมครับ อ่า เผื่อใครไม่ทันเมื่อกี้นะ กดตรงนี้เพื่อให้ด้านซ้ายเนี่ยมันเด้งออกมา แล้วเราก็กดดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง เราก็ เราก็กดเข้าไปครับ เพื่อให้ mute ตัวเสียงเพลงใน ใน row นั้นของเราใช่ไหม ทีนี้พอเราเล่นเนี่ย อ่า เราก็จะเห็นว่าเสียงด้านบนเนี่ยมันถูกกดไปเยอะแล้ว มันก็จะไม่ค่อยมากวนเสียงเพลงหลักของเราเท่าไหร่ โอเค อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ ทีนี้เรื่องการที่จะซ้อน footage ใน B-roll เข้าไป เดี๋ยวเรามาคุยกันตอนหน้าครับว่าเวลาที่เราจะใช้ B-roll เราใช้ยังไงให้มันมีประโยชน์ นอกจากการเล่าเรื่องให้มันเป็นการขยายความของเรื่องที่เราเล่าอยู่เนี่ยครับ จริงๆเทคนิคการใช้ B-roll ให้มันดู smooth ขึ้นเนี่ยมันยังมีอีก ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันกับตัวคลิปของพงที่จะมาสอนใช้ LumaFusion เนาะ ยังไงก็เจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ